อ๋อ
เอกกี้ซียูสวัสดีครับ
แต่ไรไม่ไอ เคียวหางไม่หันได้อันตรายอะไรคิดเลย
ฮะ
มีพิษนี่นะ
งูวะ
เคียวหางไม่นี่
งู
เคียวหางไม่นี่
งูงู
เจออะไรครับ
งูงู
เจองูเหรอ
โอ้
คิดดิ
เขียวหางไหมนี่ บ่
เขียวหางไหม
เคียวหางไม่
ไหมหรือไม่ไหม
มีพิษนะ
มันไหมไหม
มีพิษดิงูตัวนี้นะพี่
มีดิ
เอา
น้อง
งูมีพิษเหรอ
มีดิ
เออ
เดี๋ยวเล่นดุงมันนะ
ทำไมอ่ะมันตัวเล็กๆนี่มันมีพิษด้วยบ่
มันเจาะนะ มันฉกนะ
นี่นะครับ FC งู เจองูอีกแล้วพวกเรานะครับ FC
สงสัยมีคู่รักผมเนี่ย
พรุ่งนี้น่าจะมีโชค หุย ถ้ามีงูเจองูนี่เพื่อนว่าจะมีโชคเลย
เออ
นะครับให้ FC ดูนะครับว่า
เจองู
เขาลักษณะเขาเป็นแบบไหน
ปากปลามันแหลมนะเฮ้ยมันเจาะนะอย่าใกล้มันนะ
ไหน หุย
มันตอดนะ
หางมันแหลมๆ
ผมให้ดูแบบใกล้ๆเลย
เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังคุณแล้วกัน
ดูปากดูปาก
เกิดอะไรขึ้น
กล้องสูงเสียนะ เอา
เอาจริงจังเลยเหรอเอาใกล้ๆขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ไม่เอาเข้าข้างในมือถือเลย
ไม่ให้เผื่อเห็นตัวลงตัวเลขวันนี้พรุ่งนี้มันมีโชค
เหรอ อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นเขียวหางไหม
ดูให้ FC ดูว่า
นี่เขียวเชื่อมรถเดี๋ยวผมต้องศึกษาดูก่อน
ใช่หรือเปล่า
ไอ้งูเขียวเนี่ยมันมีพิษบ่
นี่ดินี่มี
มี นะน่าจะมีนะ
มี
อันนี้หรือเปล่าที่กินตับกับแก่หัน
ไม่ใช่นั่นเขาเรียกว่างู อะไรวะ
ฮะ
งู อะไรวะที่กินตับของแกมันลายมันลายกว่านี้มันจะเรียบแบบนี้
อ๋อมันจะเป็นเขียวแต่ว่ามันจะมีลายดำ
เออนั่นมัน
ลายดำแทรกใช่ไหม
เขาเรียกงูอะไรวะ
ฮะ
งูอะไรวะ ไม่รู้เลย
งูเขียวบ้าน
ไม่ใช่ มีชื่ออยู่
ไปแล้วครับพี่น้อง FC โน่นไปแล้วฮะงู
งูแต่สู้เราก็ใส่งูก็ใส่
ก็ใส่
แต่งูเขียวเนี่ย
เอออ๋อ
ระวังจ่อไปเลยระวังมันฉกเลย
จอกเราว่าจอกคือมันฉกมันกัด
ฉก
อืม
อ๋อเรามาพูดเรื่องภาษางู
กูยิดเลยจ่อกูยิดไปเลย
ฮะกูจีดแปลว่า
ตายเลย
ตาย
เสือเละนั่นเลย
แต่ละคืออย่าไปยุ่งกับเขา
ยุ่งมัน
ผมมีความรู้สึกว่าเสียวๆตรงหญ้าที่เราเหยียบนี่
นี่แหละ
เนาะ
ไปดูนี่มีตัวอื่นไหมนี่
ลากดูนะ มันไม่ใช่เพื่อนแล้วนะมั
ฮะ
นคิดเป็นศัตรูมันเราตัวนี้นะมันไม่ได้คิดว่าเป็นเพื่อนนะครับ
อ๋อ
อย่าไปทะเลาะมันมากมาย
เราก็แค่ให้ FC ดูเผื่อเห็นอะไรไง
FC ดูก็ระวังความปลอดภัยด้วย
ครับผม
ถ้าผมเป็นห่วงผมไม่บอกใครหรอกผมใจผม
ครับผมครับ
นี่ครับผม ไหนงูกูใส่อยู่
ดูนะครับ FC ดูแบบใกล้ชิดเลยผมจะให้ดูแบบ Exclusive เลยพี่น้อง
ผมไม่มีไม้ผมเอาไม้ผมไม่ได้มา ผมมีทำมือคุณอยู่
<laughs>
ที่ผมพูดผมไม่มีไม้
ไอ้ที่ห้ามผมนี่คือ
คุณจะ
ตัวเองไม่ได้เอาไม้มา
นั่นแหละความหมายมันนั่นแหละ
อ๋อเห็นไหมผมให้ดูเนี่ยว่าเขาขดเป็นตัวลักษณะอะไรยังไงพี่น้องนะครับนะ
มันเริ่มจะกินตับคุณแล้วน่ะ
นี่ผมให้ดูขดลักษณะการขดของเขาของงูนะพี่
อืม
โอ้ถ้าหาถ่ายมันคุณผมมือเที่ยวตะวันนี่
น้อง นะครับพรุ่งนี้
ถ้าเจอถ่ายมันคุณผมถ่ายเป็นร้อย
ไปแล้วพี่น้อง FC นะครับนะก็ มีงูเพิ่นบอกว่าสาธุขอให้มีโชคพรุ่งนี้ขอให้พวกเราแล้วก็ FC ทุกๆคนถูกเลขถูกหวยเด้
สาธุ
อเพิ่นบอกเนี่ยสาธุเพิ่นว่า
ไปไกลอย่างนั้นเดี๋ยว
เพิ่นบอกถ้าเจองูเพิ่นบอกว่าให้พูดอย่างนี้
ไม่ผมเพราะว่าผมมีผู้รักตรงนี้
จะได้มีโชคจริงๆ
งูโดดเดี่ยว
นี่นะครับ FC ทุกท่านนะครับเราเจองูเขียวนะพี่
ผมตัดผมใหม่เลยผมตัดผมใหม่แล้ว
นี่นะพี่บ่าวก็อาจจะขัด
น้องเนาะ
ไม่
อาจจะเป็นคู่ของพี่บ่าวก็ได้อยู่แถวๆนี้ อยู่นาติดกัน
ไม่ใช่มันนี่งูอยู่บ้านเรามันอยู่ชลบุรี
อ๋องูอยู่ชลบุรีก็มี งูอยู่ โอเคครับผมคลิปนี้เอกกี้ ซียูฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวทางใครทางมันเด้อขอให้โชคดีมีโชคเด้อ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ